ทำไมเมื่อเราหมดหนี้สินแล้ว เราควรจะเอาเงินออมของเราไปลงทุน ดีกว่าเอาเงินออมของเราไปฝากในธนาคารออมทรัพย์นะคะ ข้อแรกเราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ กับเงินเฟ้อในแต่ละปีมันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ ย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารแบบออมทรัพย์ยังไม่ถึง 1% ต่อปีเลยนะคะ ในขณะที่เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ข้าวแกง ข้าวผัดกะเพราเนี่ยจานนึงเนี่ยมันแค่ 30 บาทเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ แต่ทุกวันนี้ข้าวผัดกะเพรา 1 จาน มันมีมูลค่า 50 บาท คือหมายความว่าเงินมันเฟ้อค่ะ จาก 30 เป็น 50 ภายในระยะเวลา 5 ปีเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเป็น 66% เลยนะคะ เงินเฟ้อ ถ้าเทียบกับเงินออมทรัพย์ เงินฝากประจำออมทรัพย์ในธนาคาร มันแค่ 0.5% ไม่ถึง 1% สมมุติว่าน้องๆนะคะ ไม่มีหนี้สินและ ตอนนี้ต้องการจะออมเงินเพื่อการลงทุนนะคะ น้องๆ สมมุติน้องๆมีเงินฝากในธนาคาร สมมุติน้องๆมีเงิน 1 ล้านบาทนะคะ แต่ถ้าน้องเอาเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยไปฝากในธนาคารแบบออมทรัพย์ น้องๆจะได้เงินดอกเบี้ยเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อปีนะคะ ในขณะที่น้องๆกินข้าวเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี เงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง 66% เพราะฉะนั้นหมายความว่าอีก 5 ปีข้างหน้า ถ้าน้องยังคงฝากธนาคารอยู่ น้องได้ดอกเบี้ยแค่ 0.5% ปีหนึ่งได้ประมาณ 5,000 บาท แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าน้องกินข้าวแล้วดอกเบี้ยจาก 30 บาทเป็น 50 บาท น้องลองคิดดูนะคะว่าน้องกินข้าว 50 บาท สมมุติตีเล่นๆกินข้าว 50 บาท 3 มื้อ 5 35 กินข้าววัน 150 บาท ยังไม่บวกการกินกาแฟ กินน้ำ กินขนม ใช้ของนู่นนี่นั่นอีกนะคะ เอานี้เอาแค่แบบเรากินข้าวนะ วันละ 150 บาท ถ้าคูณ 365 วันคือ 1 ปี จะเท่ากับว่าน้องๆใช้เงินในการกินข้าวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,000 กว่าบาท แต่ในขณะที่ดอกเบี้ยของน้องๆเนี่ยได้แค่ 5,000 บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นเงินออม ดอกเบี้ยเงินออมกับเงินเฟ้อมันต่างกันลิบเลย จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราควรจะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนทำธุรกิจนะคะสำหรับน้องๆมือใหม่ที่ยังไม่กล้าที่จะลงทุนในตราสารหนี้หรือลงทุนหุ้นนะคะ หรือลงทุนทองนะคะ พี่เป้ก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยลงทุนทางด้านซื้อมาขายไปทางด้านออนไลน์ก่อนนะคะ ตอนนี้มีออนไลน์มากมายที่สามารถที่จะเข้าไปเป็น dropship ของเขาได้ เป็นตัวแทน เป็นการขายเพื่อต้องการคอมมิชชั่นเขาเรียกว่า affiliate นะคะ การทำ affiliate ก็หมายความว่าเราแค่เอาสินค้าของเขาเนี่ยไปโพสต์ลงแพลตฟอร์ม Facebook Instagram หรือแพลตฟอร์มของเรา แล้วถ้าเพื่อนของเราหรือลูกค้าของเราเนี่ยซื้อสินค้า อันนั้นเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เป็นการจับเสือมือเปล่านะคะ ตรงนี้มันเป็นการลงทุนที่สำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ ที่แบบอยู่ระหว่างการจบการศึกษามาแล้ว หรือกำลังศึกษาอยู่แล้วต้องการหารายได้พิเศษ ตรงนี้พี่เป้แนะนำเลยนะคะว่าการขาย dropship เป็นสิ่งที่น้องๆควรจะทำนะคะ แล้วก็การขายแบบ affiliate คือการขายเอาสินค้าของเขาเนี่ยไปโพสต์ แล้วก็ถ้าขายได้เนี่ยเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น อันนี้เป็นการจับเสือมือเปล่าที่น้องๆควรจะทำนะคะ หรือถ้าใครขั้นระดับ advance ขึ้นมาแล้ว มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะ การเล่นเงินดิจิตอลนะคะ ซึ่งตอนนี้เราฮิตกันมากเงินดิจิตอลเงินบิตคอยน์เงินอะไรต่างๆเนี่ยในโลกออนไลน์ น้องๆควรจะศึกษาให้รู้ชัดก่อนที่เราจะเอาเงินไปลงทุนนะคะ อย่าลืมว่าตรงนี้มันก็คือ money game นะ ใครจะเถียงพี่เป้ก็ได้ว่ามันไม่ใช่ money game มันคือ stat หรืออะไร whatever แล้วแต่คิดเลยนะคะ แต่ตรงนี้เราไม่สามารถกำหนดได้นะคะว่ามันจะขึ้นมันจะลงหรือมันจะอะไร มันมีเบื้องหลังมากไปกว่านั้น พวกใหญ่ๆอะค่ะ พวกวอร์เรน บัฟเฟตอะ พวก big big อะเขาจะรู้ว่าตัวไหนจะขึ้นตัวไหนจะลง เขาสามารถปั่นได้ เขาสามารถทำให้หุ้นตัวนั้น <laughs> มันขึ้นหรือมันลงได้นะคะ แต่เราเป็นพวกเล็กๆ เราก็แค่ตามเกาะกระแสเขาเท่านั้นเอง ใครเกาะ ใครตามกระแสทันก็โชคดี ใครตามเกาะกระแสไม่ทันก็ถือว่าโชคร้ายไปนะคะ <laughs> มันคือ money game money game ก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเกมเงินอะใช้เงินเล่นเกมอะ ใครชอบก็ลองไปศึกษาดูดีๆนะคะ แต่สำหรับพี่เป้แนะนำน้องๆมือใหม่ก็ลองทำแบบ ขายงานบริการ เช่นถ้าน้องๆวาดรูปเป็น น้องๆก็ลองไปเป็นจิตรกรวาดรูปนะคะ วาดรูปเหมือน วาดรูปอะไรอะตามผนังบ้านเป็นวอลเปเปอร์หรืออะไรก็ได้ที่น้องๆถนัดนะคะ ใครถนัดทางด้านทำผมทำเล็บ นวดหน้านวดตัวนะคะ ก็โพสต์ลงบนโลกออนไลน์ แล้วก็ไป บริการถึงที่บ้านของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุดนะคะ เป็นการลงทุนโดยใช้แรงของเรา การใช้บริการของเรานั่นเองนะคะ ก็วันนี้พี่เป้ก็จะมาสรุปตรงที่ว่า ถ้าเราไม่มีหนี้สินแล้ว ตอนนี้คือการออมเพื่อการลงทุนนะคะ เพื่อการลงทุนก็ เราไม่ควรจะออมในบัญชีเงินฝากธนาคารออมทรัพย์นะคะ เพราะดอกเบี้ยมันต่างกับเงินเฟ้อลิบลับอย่างที่พี่เป้บอกตั้งแต่ข้างต้นไปแล้วนะ เราก็ควรจะเอาเงินตรงนั้นนะมาลงทุนในทองใน การขายของ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เป้นะ ในเพจพี่เป้สอนเก็บเงินวัย30บวก แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ